คุณเชื่อในการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าไหม เชื่อในศักยภาพของตัวเองหรือเปล่า ต่อให้ทุกแห่งบนโลกใบนี้ปฏิเสธคุณ แต่เราเชื่อว่าคุณทำได้ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม ถ้ากล้าคิดที่จะเริ่ม ย่อมสามารถพิชิตเส้นชัยแห่งชีวิตได้ทั้งนั้น บางคนอาจไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ไม่ใช่คุณ ถึงเวลาเปลี่ยนชีวิตเปิดโอกาสให้ตัวเอง ทุกความสำเร็จเป็นไปได้เมื่อคุณเชื่อว่า คุณทำได้ เครือข่ายความสุข You Can Do.